เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กเล็กอยู่นะครับตัวบ้านก็สวยครับทำเลก็สวยติดถนนลาดยางด้านหน้าเปิดร้านค้าร้านขายของกันได้สบายครับ จะอยู่อาศัยก็ดีเพราะว่าติดถนนลาดยางก็เดินทางสะดวกครับไม่ต้องเข้าซอยมีไฟถนนด้วยไม่มืดไม่เปลี่ยวแน่นอนมีเพื่อนบ้าน พื้นที่กว้างขวางครับพื้นที่หลังนี้พื้นที่สองงานนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับมีบ้านหนึ่งหลังกับที่สองงานอาณาเขตชัดเจนมีรั้วครับมีที่ว่างเยอะปลูกต้นไม้ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์เปิดร้านค้าร้านขายของหน้าบ้านก็ได้ ราคาก็ถูกครับตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำนะครับห้องน้ำครับห้องน้ำห้องอาบ ตามนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ดีนะครับก็ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย รวมถึงเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าฝากชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีราคาถูกเลือกซื้อกันประจำ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ อยู่พิกัดอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับติดถนนเส้นห้วยยั้งแคทองนะครับห้วยยั้งแคทอง มีเพื่อนบ้านราคาประเมินกรมที่ดินได้ถึงหนึ่งล้านสามแสนเลยนะครับแต่ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ